สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณ krutukta นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่สองค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบหก นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า แปดสิบหก ได้เลยค่ะ และก็ให้นักเรียนดูหนังสือด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่สองเนี่ยในหนังสือเรียนของนักเรียนจะอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ ดูหนังสือเรียนประกอบกับคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ทีนี้นะคะขอทบทวนนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึงอะไรนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ก็หมายถึงการเจริญเติบโตนะคะ จนเป็นตัวเต็มวัยพร้อมที่จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปได้อีกนะคะ หมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะ การเจริญเติบโตของสัตว์บางชนิดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะอ่ะการเปลี่ยนแปลงอย่างมากอย่างเช่นอะไรคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูในกิจกรรมนี้กันนะคะ อ่าทีนี้นะคะในกิจกรรมที่สองเนี่ยในกิจกรรมที่สองตอนที่หนึ่งนะคะเราวันนี้เราจะมาทำตอนที่หนึ่งนะคะในกิจกรรมที่สองตอนที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนเราจะมาสังเกตบัตรภาพนะคะซึ่งมีอยู่เก้าบัตรภาพนะคะมีอยู่เก้าภาพเห็นไหมอ่าภาพแรกนะคะนักเรียนดูก่อนภาพแรกนะคะก็จะเป็นมนุษย์ตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรคะ มนุษย์วัยแรกเกิดนะคะเป็นลูกเจี๊ยบค่ะไข่ไก่นะคะ ไก่ตัวเต็มวัยนะคะผีเสื้อไหมนะคะแล้วก็ดักแด้ไหมมีไข่ไหมด้วยนะคะนักเรียนแล้วก็มีหนอนไหมนะคะทีนี้เนี่ยเราให้นักเรียนสังเกตนะคะสังเกตในบัตรภาพหรือถ้านักเรียนเนี่ยดูไม่ชัดนะคะนักเรียนก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนเนี่ยในหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะนักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะใน ไลน์ แล้วก็เขาก็จะขึ้นบัตรภาพมาให้นักเรียนนะคะอ่ะทีนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น บัตรคำทีนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยจับคู่บัตรภาพกับบัตรคำนะคะว่า หมายเลขหนึ่งเนี่ยควรจะคู่กับภาพอะไรหมายเลขสองเนี่ยควรจะคู่กับอะไรหมายเลขสามอย่างนี้นะคะนักเรียนเนาะอ่ะ มาดูหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกนะคะมีหมดเลยนะคะอ่ะ มีจนถึงหมายเลขเก้านะคะเด็กๆมีจนถึงหมายเลขเก้านะคะอ่าทีนี้ก็จะให้นักเรียนจับคู่นะคะหมายเลขเก้าคู่กับอะไรหมายเลขแปดคู่กับภาพอะไรหมายเลขเจ็ดคู่กับภาพอะไรนะคะอ่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มเราก็มาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะอ่าหมายเลขหนึ่งค่ะ เด็กๆอ่านหมายเลขหนึ่งค่ะ รูปร่างลักษณะคล้ายตัวเต็มวัย แต่มีขนาดเล็กกว่า มีขนอ่อนสีเหลือง อ่า ฟักออกมาจากไข่และ ประมาณ สามถึงหก เดือน จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย มีคำว่าฟักออกมาจากไข่ด้วยนะคะนักเรียน มีคำว่าฟักออกมาจากไข่ควรจะเป็นอะไรคะอ่าไม่บอกนะคะ คุ้ยเขี่ยหาอาหารนะคะ ตามพื้นดิน อาหาร เช่น ข้าวเปลือก รำข้าว หนอนแมลงวันนะคะ แล้วก็อาศัยอยู่ในเล้าด้วย นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ คุณครูว่าง่ายๆเองเนาะ ง่ายไหม ง่ายนะคะ ขนอ่อนสีเหลืองตอนออกมาใหม่ๆจะเป็นขนอ่อนสีเหลืองๆด้วยนะคะ อยู่ในเล้าก็คงจะเป็น เป็นอะไรเอ่ย น่าเป็นลูกเจี๊ยบนั่นเอง เพราะว่าขนสีเหลืองใช่ไหมคะ เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ เป็นลูกเจี๊ยบเนาะ อ่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ รูปร่างลักษณะยาว ลำตัวเป็นป้อง มีสีขาวค่ะนักเรียนนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันจะเจริญเติบโตเป็นดักแด้ อื้อหือ ง่ายๆเองเนาะ เจริญเติบโตเป็นดักแด้ จะเป็นอะไรคะนักเรียน เจริญเติบโตเป็นดักแด้ กินใบหม่อนเป็นอาหารด้วย กินใบหม่อนเป็นอาหารนะคะ ถูกเลี้ยงในตะข่ายหรือภาชนะซึ่งมีการใส่ใบหม่อนลงไป อุ้ยง่ายๆเองนักเรียนก็คือ หนอนไหมนั่นเองนักเรียน โอ้โห หนอนไหมนี่ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณครูก็เคยเลี้ยงนะคะ เด็กๆเนาะ นี่คุณครู อ่า เคยเลี้ยงแต่ตัวคุณครูไม่ได้เลี้ยงนะลูก จะเป็นคุณยายนะคะ คุณยายเป็นคนเลี้ยง แต่ว่าตอนเลิกเรียนเนี่ย กลับมาจากโรงเรียนเนี่ย คุณครูจะต้อง ไปเก็บใบหม่อนนะคะ จะ จะต้องไปเก็บใบหม่อนเอามาให้หนอนไหมเนี่ยมันกิน แต่ถามว่าคุณครูกล้าจับไหม คุณครูก็ไม่กล้าจับนะคะ อ่ะ ไปดูหมายเลขสามกันค่ะ หมายเลขสาม อ่า คำเขาใบ้มาให้นักเรียนมีอยู่ว่า มีสามส่วน คือหัว อก และท้อง ส่วนท้องมีรูปร่างลักษณะยาวเป็นป้องสีขาว มีปีกสองปีก อ่า สืบพันธุ์ได้ และวางไข่ภายใน สองถึงสาม วัน ไม่กินอาหารค่ะ อยู่ในภาชนะ เช่น กระด้ง หรือว่าตะแกรง อะไรคะนักเรียน อยู่ในกระด้งหรือว่าตะแกรงก็ได้ เอ๊ะ อะไรอะ อะไรอะ เป็นส่วนประกอบของหนอนไหมอะนักเรียน เป็นอะไรคะ เป็นส่วนประกอบของหนอนไหมก็คือ ทำทำทำ ผีเสื้อไหมนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ผีเสื้อไหมนะคะ นักเรียน ไม่กินอาหารนะคะ สืบพันธุ์ได้ แล้วก็วางไข่ภายใน สองถึงสาม วันเนี่ย ลักษณะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าผีเสื้อไหมนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูหมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่เนี่ยรูปร่างลักษณะคล้ายกับพ่อและแม่ แต่ขนาดเล็กกว่า เอ๊ะ อะไรอ่ะนักเรียนภาพอะไรภาพอะไร เจริญเติบโตขึ้นตามวัยจนเป็นมนุษย์ จนตัวเต็มวัยนะคะ อ่า ตัวเต็มวัยนะ เป็นมนุษย์นะคะ ดื่มนมจากแม่ในช่วงแรกนะคะ เมื่อโตขึ้นจะกินอาหารได้หลากหลายประเภท มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัย แบบนี้ต้องเป็นมนุษย์แล้วล่ะใช่ไหมคะ เพราะเขาบอกว่าเป็นมนุษย์ใช่ไหม แล้วอะไรล่ะคะ เป็นอะไร มนุษย์เขาให้นักเรียนเนี่ย มีอยู่สองบัตรก็คือ อ่า รูปที่จะ อ่า เป็นที่คุณแม่ตั้งครรภ์ แล้วก็เป็นเบบี นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ อ่า เบบีนะคะ หรือว่ามนุษย์วัยแรกเกิดนั่นเองนะคะ โอ้โห น่ารักเชียวนะคะ ต่อไป หมายเลขห้าค่ะ รูปร่างลักษณะรีนะคะ มีสีขาวหรือสีเหลือง ไม่กินอาหาร ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันจะเจริญเติบโต เป็นตัวเต็มวัยนะคะ อยู่ในจ่อหรือว่ากระด้งนะคะ ที่มีซี่ไม้ขดเป็นวงนะคะ โอ้โห เป็นวงๆน่ะ นักเรียนเป็นวงๆน่ะ ภายในแบ่งเป็นช่องๆ หนอนไหมไปแล้ว ผีเสื้อไหมไปแล้ว ขาดอะไรคะ เด็กๆ ขาดอะไรเอ่ย อ่า ต้องเป็นดักแด้ไหมค่ะ อืม หนอนไหมไปละ ผีเสื้อไหมไปละ ต้องเป็นดักแด้ ดักแด้เนี่ยเขาจะให้อยู่ในกระด้งนะคะ เด็กๆเนาะ อันนี้เนี่ยพอ อ่า หนอนไหมเนี่ยมันฟักตัวมันจะเริ่มมีแบบ อ่า มีใยรอบๆเนี่ยนักเรียน เขาก็จะให้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วทิ้งไว้นานสักพักเนี่ยเป็นยังไงคะ มันก็จะมีสีเหลืองนะคะ คุณครูเคยทำทุกขั้นตอนเลยนะคะ นักเรียนเนาะ แม้แต่เอามาทำเป็น อ่า เป็น เป็นผ้าไหมนะคะ คุณครูก็เห็นขั้นตอนการทำ เพราะว่าเรียนรู้มาจากตายายนะคะ สมัยคุณครูยังเด็กๆนะคะ คุณครูก็ได้ช่วยเขานะคะ คุณครูก็ได้ช่วยท่าน ซึ่งคุณตาคุณยายของคุณครูอะ เขาเลี้ยง เขาเลี้ยง อ่า ไหมนั่นเองนะคะ หนอนไหมนะคะ นะ แล้วก็ปลูกเป็นสวนใบหม่อนเนี่ย โอ้โห เป็นไร่เลยนะคะ นักเรียนเนาะ อ่ะ ต่อไปหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกค่ะ รูปร่างลักษณะคล้ายลูกเจี๊ยบ แต่มีขนาดใหญ่กว่า และมีขนสีเข้ม และแข็งแกร่งกว่า หรือว่าแข็งกว่านะคะ ประมาณ สองถึงสี่ ปี สี่ ปีแล้วนะ ประมาณ สองถึงสี่ ปีจะสืบพันธุ์ได้ ออกลูกเป็นไข่ คุ้ยเขี่ยหาอาหารตามพื้นดินนะคะ อาหารที่เขากินเนี่ยก็เช่นข้าวเปลือกนะคะ รำข้าวหนอนแมลงวัน แล้วก็อาศัยอยู่ในเล้า อะไรคะเด็กๆ อะไรคะ คล้ายลูกเจี๊ยบด้วยก็คือ ไก่ตัวเต็มวัยนั่นเองนะคะ ก็คือไก่ตัวเต็มวัยนะคะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะคะ รูปร่างลักษณะคล้ายกับ วัยแรกเกิดค่ะ แต่ขนาดใหญ่กว่าสืบพันธุ์ได้นะคะ ตั้งท้องเก้าเดือน คลอดลูกออกมาเป็นทารกวัยแรกเกิดค่ะ กินอาหารได้หลากหลายประเภทนะคะ มีบ้านเป็นที่อยู่อาศัย อื้อหือ รู้แล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็เคยอยู่ในลักษณะแบบนี้มาก่อนนะ ก่อนที่จะลืมตาดู ก่อนที่นักเรียนจะลืมตาดูโลกนะคะ นี่เลยค่ะ นักเรียนก็เคยอยู่มาก่อนนะคะ แม้แต่คุณครูก็เคยอยู่มาก่อนค่ะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ มนุษย์ตัวเต็มวัยนะคะ หรือว่าท้องของคุณแม่เรานั่นเองนะคะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ รูปร่างขนาดกลมนะคะ ขนาดเล็ก มีสีเหลืองอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนด้วย ภายในมีตัวอ่อนและอาหารสำหรับตัวอ่อน ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันเนี่ย หนอนจะฟัก ออกมา แล้วก็อยู่ใน ห่อผ้าที่มีความชื้นนะคะ เลี้ยงในห้องที่มีอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส มันคืออะไรคะเด็กๆ บอกคุณครูได้ไหม มันคืออะไรเอ่ย อ่า มันก็คือไข่ไหมนั่นเองนักเรียน หรือว่าไข่หนอนไหมเนี่ยนักเรียนเนาะ นี่นะคะ โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ นักเรียนเนาะ ไข่หนอนไหมเนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่า อ่า ผีเสื้อหนึ่งตัวเนี่ย กว่ามันจะออกลูกออกมาเนี่ย มันได้เยอะมากๆเลยนะคะ ไข่มันอะแต่ละครั้งที่มันออกไข่ที่มันฟักไข่เนี่ย มันจะออกมาเป็นไข่ไหมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ผีเสื้อไหมใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ที่เรา อ่า มีภาพมานะคะ แต่มันมีเก้าค่ะ คุณครูขอหมายเลขเก้าก่อนนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ รูปร่างลักษณะเกือบรี รูปร่างลักษณะเกือบรีนะคะ มีสีน้ำตาลนะคะ ภายในมีไข่ขาวไข่แดง ตัวอ่อนจะค่อยๆพัฒนาจนเป็นรูปร่างลักษณะคล้ายลูกเจี๊ยบค่ะ ใช้อาหารที่สะสมอยู่ภายในนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันลูกเจี๊ยบจะฟักออกมา อาศัยอยู่ในเล้านะคะ หรือบนกองฟาง คุณครูชอบกินมากๆเลยนักเรียน อะไรคะ และคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆก็ชอบกินนะคะ และก็เพื่อนเราเนี่ยชอบกินที่สุดเลยนะคะ ทิมมี่อ่ะ ที่ทิมมี่ชอบกินคืออะไรคะ ทำทำทำ ไข่ไก่นั่นเองนะคะ อันนี้ของโปรดอาหารโปรดของทิมมี่นะคะ เพื่อนเราใช่ไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา เขียนวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนะคะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ เขียนสองข้อลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดดูในจอนะคะ นักเรียนดูในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเขียนข้อที่ หนึ่ง กับข้อที่สองลงไปนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งค่ะ รวบรวมข้อมูลและสร้างแบบจำลองที่บรรยายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ สองค่ะ เปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ อันนี้เขียนลงไปเลยนะคะ เขียนลงไปใน ตอนที่หนึ่งนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบหก นะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาบันทึกผลการทำกิจกรรมค่ะ เด็กๆเรามาบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ อ่ะ แผนภาพวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ค่ะ อ่ะ ใครอยากจะวาดรูปก็ให้นักเรียนวาดได้นะคะ แต่ว่าคุณครูขอไปไวหน่อยเนาะ อ่ะ มนุษย์ตัวเต็มวัยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรชีวิตของมนุษย์นะคะ มนุษย์ตัวเต็มวัยนะคะ ก็มาเป็นมนุษย์ ในวัยแรกเกิดค่ะ อ่า แล้วพอ สิบสอง ปีขึ้นไปก็จะกลายเป็นมนุษย์ตัวเต็มวัย ก็กลายเป็นวัฏจักรนะคะ เป็นวัฏจักรเป็น อ่า เป็นวงเวียน ลักษณะเป็นวงเวียน เป็นวงกลมกันอยู่แบบนี้นะคะ เนาะ อ่า มันก็คือการหมุนเวียนนะคะ ในแบบรูปคงที่ อันนี้แหละค่ะนักเรียนที่หมายความว่า หมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่นะคะ ต่อไปมาดูวัฏจักรชีวิตของไก่นะคะ อ่ะ วัฏจักรชีวิตของไก่เนี่ยนักเรียน อ่า อันดับแรกเลยนะคะ ก็เป็นอะไรคะ อ่า เป็นไข่ไก่ค่ะ อ่ะ ตอน ตอนแรกเป็นไก่ตัวเต็มวัยก่อนใช่ไหมคะ เป็นไก่ตัวเต็มวัยนะคะ แล้วก็ สองถึงสี่ ปีเนี่ย เขาก็จะเจริญเติบโต แล้วก็มีไข่นะคะ ก็คือสืบพันธุ์และมีไข่นะคะ ออกไข่ละ ได้ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ก็กลายมาเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ พอเป็นลัก- อ่า ลักษณะของลูกเจี๊ยบเสร็จแล้วก็ สามถึงหก เดือนก็ไก่เป็นตัวเต็มวัยอีกแล้วนะคะ ก็เป็นวัฏจักรชีวิตหมุนเวียนนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาดูวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหมค่ะ อ่า ลักษณะ อ่า อ่า ของผีเสื้อไหมนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ อ่ะ ผีเสื้อไหมนะคะ มีเวลา มีระยะเวลาอยู่ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วก็ออกเป็นไข่ไหมค่ะ พอออกเป็นไข่ไหมเสร็จแล้วนะคะ ไข่ไหมเนี่ยจะอยู่ได้ สิบถึงสิบสอง วันนะคะ ไข่ไหมก็จะแตกตัวเป็นหนอนไหมนะคะ หนอนไหมเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะคะ เขาก็จะมีการ อ่า ห่อหุ้มตัวนะคะ ด้วยเส้นไหมนะคะ ที่มันคล้ายๆแบบ อ่าเป็นเส้นไหมเลยอะเป็นใยไหมนะคะเกาะตาม เกาะตามตัวตัวไหมนะคะนี่ค่ะ นะก็จะเป็นดักแด้ไหมใช่ไหมคะพอดักแด้ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อไหมนะคะแต่ตอนที่คุณครูทำกับยายเนี่ยนักเรียนทำอ่าทำผ้าไหมเนี่ย มันเป็นดักแด้ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปสาวนะคะไปเอาไปต้มสาวเอาไหมนะคะอ่าไปเอาไหมนะคะแบบโอ้โหนักเรียนมันจะต้องให้ร้อนๆนะคะเอาให้ความร้อนแล้วเราก็เอาไหมขึ้นมานะคะแล้วก็มา อ่าแล้วก็เก็บไหมเอาไว้ใช้ทอผ้าต่อไปนะคะแบบดีมากๆเลยนะคะนักเรียนเนาะอ่าต่อไปนะคะ อ่าเราก็มา ผลการอภิปรายนะคะในหน้าที่แปดสิบแปดนะคะผลการอภิปรายง่ายๆเลยนะคะในตารางที่หนึ่งตารางที่สองตารางที่สามแล้วก็ตารางที่สี่นะคะมีอยู่สี่ตารางนะคะเรามาดูตารางที่หนึ่งก่อนนะคะมนุษย์เนี่ยระยะต่างๆของวัฏจักรของมนุษย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะนักเรียนสามารถติ๊กเองได้นะคะนี่เพราะว่าเป็นผลการอภิปรายของนักเรียนนะคะผลการเปรียบเทียบนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมรูปร่างลักษณะเหมือนกันนะคะการกินก็เหมือนกันแหล่งที่อยู่อาศัยก็เหมือนกันนะคะก็คือ มนุษย์ตัวเต็มวัยจนถึงทารก แรกเกิดนะคะต่อไปจากทารกแรกเกิดจนไปถึงมนุษย์ตัวเต็มวัยเห็นไหมคะ ลักษณะรูปร่างของเขาก็เหมือนกันเหมือนกันแล้วก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะไก่นะคะมาดูวัฏจักรชีวิตของไก่ค่ะนี่นะคะจากไข่ไก่จนไปถึงลูกเจี๊ยบนะคะก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะการกินอาหารก็แตกต่างกันนะคะแหล่งที่อยู่ก็แตกต่างกันด้วยนะคะจากลูกเจี๊ยบไปจนถึงตัวเต็มวัยเป็นยังไงคะรูปร่างลักษณะก็คือเหมือนกันค่ะก็พอโตเต็มวัยเนี่ยก็เหมือนกันใช่ไหมคะมีอ่า มีขนมี มีตามีปากเหมือนกันมีไหมคะไก่ไก่หรือว่าลูกเจี๊ยบเนี่ย มีปากเหมือนสุนัขไม่มีนะคะฉะนั้นมันก็เหมือนกันหมดเนาะการกินอาหารแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ตารางที่สามนะคะตารางที่สามก็เกี่ยวกับวัฏจักรของผีเสื้อไหมนะคะอ่า ผลการเปรียบเทียบก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนนะคะทำไปนะคะจนถึงหน้าแปดสิบเก้านะคะนักเรียนไม่ต้องส่งคุณครูนะคะ นักเรียนไม่ต้องส่งคุณครูนะคะนักนักเรียนยังไม่ต้องส่งคุณครูนะคะเพราะว่าอันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนแค่บันทึกผลการทำกิจกรรมลงไปเฉยๆเนาะแต่นักเรียนไม่ต้องส่งนะคะนักเรียนไม่ต้องส่งเนาะเราจะมาส่งคุณครูจะให้นักเรียนส่งก็ต่อเมื่อตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะอ่าแต่ก็ต้องทำลงในแบบฝึกหัดนะคะกิจกรรมนี้คุณครูให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วไปดูตารางที่สี่ก่อนนะคะ ตารางที่สี่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะการกินแล้วก็แหล่งที่อยู่ตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัยของมนุษย์ไก่แล้วก็ผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็ที่คุณครูติ๊กเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะะมนุษย์เนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไก่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าผีเสื้อไหมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อืม ทีนี้นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอย้ำนะ นักเรียนไม่ต้องอส่งคุณครูนะคะ แต่ขอให้นักเรียนบันทึกลงในกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ตอบคำถามนะคะ ใน ตอบคำถามฉันรู้อะไรนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบด้วยนะคะ ซึ่งแบบทดสอบในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ ข้อสอบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ อาจจะเป็น สิบ ข้อหรือ ยี่สิบ ข้อก็ได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็บันทึกลงไปก็คือเขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้จำได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยให้ทักไลน์มาถามคุณครูส่วนตัวนะคะ หรือว่าโทรมาหาคุณครูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ